กราบสวัสดีและกทักทายเด้อนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่อำนาจเจริญหล่อสิ่งในกับทางด้าน YouTube มาพบกันอีกคลิปหนึ่งครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าซูมิโตโม่นะครับ เอฟ ห้า นะครับพี่น้องครับ กับทีมงานช่างมวลทีมงานมาตรฐานครับ ไอ้หลงร้อยเก้าห้าครับ ไปแล้ว เบื้องขั้นต่อไปครับพี่น้องครับ คันนี้เป็นสองร้อยยี่สิบเทอร์โบนะครับนี่ สำหรับทีมงาน พี เอ็ม นี่ก็สู้กัน มา นานพอสมควรแล้วนะครับอยู่หนองช้างใหญ่นี่ อยู่โดนเติบแล้วครับ ทางทีมงานใส่เป็นรถขุดซูมิโตโม่นะครับ เอฟ ห้า สองร้อยสิบ นะครับ เอช เอช สองหนึ่งศูนย์ เอฟ ห้า นะครับ ส่วนทางด้านรถดำนี่ใส่เป็นสิบล้อทั้งเบิดนะครับ แลนอยู่กะหลายคันน้ำกันนะครับ บนอาจจะต่ำกว่าหาหกคันนะครับพี่น้องครับ เมื่อวานนี้ฝนตกอีกแล้วนะครับดีครับตกบ่แห้งครับพี่น้องครับ พอ ดินเปียกพอเศร้าไงครับ โอ้พอดีครับนะครับ ส่วนล็อกนี้ใกล้จะหมดแล้วครับนี่เหลือแค่ ที่เห็นนี่ครับ ยังบ่หลายครับพี่น้อง ล็อกนี้ล็อกใหญ่เติบครับพี่ ครับโอ้ใหญ่ใหญ่ล็อก หลายพันคิวครับ รถขุดซูมิโตโมนี่เป็นอีกหนึ่งค่ายนะครับพี่น้องครับที่ได้รับความนิยม สูงอยู่นะครับ คนใส่หลายเติบอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน เอฟ ห้า นะครับ เอฟ ห้า เอฟ หก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบหรือสองร้อยสิบนะครับโอ้ได้รับความนิยม คักเติบอยู่นะครับ อ่ะให้สัญญาณแล้วนะครับมาดูการออกตัวของสิบล้อนะครับ เออ ดับจ่อย โอ้ ควนแตกแตนเลยนะครับ ใส่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอได้ครับ ไปแล้ว รอรถสิบล้อเข้ามาครับ มาเบิ่งแมคโครถาครับพี่น้องครับ สิบล้อเติมน้ำมันอยู่นะครับ เอ เอช สองหนึ่งศูนย์ เอฟ ห้า นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับและก็อีกหนึ่งยี่ห้อที่คนใช้เยอะนะครับสำหรับซูมิโตโมโอ้ ทางด้านทีมงานบุญประเสริฐเรื่องนี้ก็สาวกซูมิโตโมนะครับ มีแต่ เอฟ หก ทั้งนั้นนะครับ กับทางด้านเสียออยสายแบกสีเมืองใหม่นะครับ ไมโครก็ดีทุกยี่ห้ออยู่หรอกนะครับเลือกแล้วแต่คนเลือกใส่เอานะครับ บางคนก็ชอบรถใหม่บางคนก็ชอบรถเก่านะครับ แล้วแต่มักไผมักมันครับ คนมีเงินแน่มีสตางค์จักหน่อยแน่กะสิเล่นรถใหม่นะครับตัดปัญหาเรื่องซ่อมไปนะครับผู้ใดต้นทุนต่ำกะเอารถเก่านะครับมาบิวเอา บิวขึ้นกะขึ้นนะครับบิวบ่ขึ้นก็คือเอวังนะครับพี่น้องครับ <laughs> ความมักความชอบแตกต่างกันครับ คันนี้ติดปีกด้วยนะครับพุงกี ติดปีกสโลปด้วยนะครับ เอาไว้ดึงสโลปขอบสระนะครับ ส่วน หน้างานเรายังอยู่ที่เดิมนะครับเป็นการหลอกอ่างเก็บน้ำชลประทานหนองช้างใหญ่นะครับ อำเภอเมืองสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีนี่คือเก่านะครับพี่น้องครับ หลายทีมงานครับหลากหลายทีมงานอยู่น้ำกันครับ ผมก็บ่สามารถที่ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเบิดทุกทีมงานเด้อนะครับขอประทานอภัยหลายๆเด้อนะครับพี่น้องครับ ถ่ายได้เป็นบางทีมงานนะครับส่วนตัวผมเองก็ทำงานคือกันนะครับบ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปเด้อนะครับ ล็อกของผมอยู่ฝั่งข้างหลังนู่นนะนะครับ ใกล้สิแล้วคือกันนะครับพี่น้องล็อกของผมก็ได้ ทีมงานพี่เอ็มนี่ใส่เป็น มิตซูไอ้หลง เกือบทั้งเบิดนะครับทั้งเบิดเลยก็ว่าได้นะครับ ราชาแห่งบอดินนะครับ คันนี้ก็น่าจะเป็นร้อยเก้าห้านะครับนี่คันที่ถอยเข้ามาใหม่นี่ครับ คันที่กำลังใส่อยู่ก็น่าจะร้อยเก้าห้านะครับ อ่ะเต็มเลยครับพี่น้อง ให้สัญญาณแล้วนะครับเฮ้ย อ้าว ใจขาดแล้ว <laughs> อย่าให้เสียซื้อด้วยครับสไลด์ลง เอ้ย เอาเบื้องสันแล้วอยู่บ่บ่อยู่อยู่บ่ อยู่ครับบ่เหลือ เสียตูดอีกแล้วนะครับ เออ สุดยอด เออ ไม่ยังนอบาด คือบ่เหลืองเปิงฟาง ตูดระเบิดไปแล้วครับ ตูดระเบิดไปแล้วครับพี่น้อง มาดูขั้นต่อไปครับ หนึ่งตากผ่านไปนี่ครับ โอ้ใส่ปีนี้อุ้มดินหลายเว้ย ดินข้างทึ่งปีกพร้อมนะครับ สาม สามเมื่อกี้แล้วนะครับพี่น้อง สี่เมื่อกี้ครับ ห้าครับ มาดูว่าเขาจะใส่ กี่บุ้งกีนะครับ หก เจ็ด นะครับเจ็ดแล้วพอบ่โอ้ยังบ่พอ น่าสิแปดเมื่อกี้ คิดว่านะครับ แปดบ่พอ บ่พอก็สิเก้าเท่านั้นตัวนะครับ <laughs> อ่ะ เป็นดินเหนียวเด้อนะครับดินอยากออกสิเปียกๆแน่ไปขี้ตมพุ่นละครับไหล เก้าเมื่อกี้ครับ เสียตูดอีกเช่นเคย เออฟรีฟรีฟรี อ่ะ แรงคือเก่า เคลียร์ทางแล้วครับ ทางลื่นครับ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้สนิทสักก่อนนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เอาลาพาจากพี่น้องไปสักก่อนเด้อนะครับ ไปสู่การสู่งานต่อกันครับพี่น้องครับได้วันละคลิปนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้อำลากันไปกับเจ้าซูมิโตโมนะครับ เอ็น เอช สองหนึ่งศูนย์ เอ็ม ห้า นะครับกับทีมงานพี่เอ็มนะครับพี่น้องครับ ใครที่เขาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับอำนาจเจริญทดลองสิ่งนะครับ ติดตามกดติดตามน้ำแน่นะครับกดแชร์น้ำพร้อมเด้อนะครับพี่น้องครับฝากติดตามน้ำแน่ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องไปสักก่อนนะครับ สวัสดีครับ